คุณขับรถเลนซ้ายเหรอครับพี่เนี่ย คุณผู้หญิง
อะไรนะคะ
อ้าว อ๋อตัวเดียวครับ เปล่าเปล่าเปล่า จอดได้เลยครับจอดได้เลย
คิดถึงจังเลย No เอ้า ไปไหน
กันเลย รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย
เป็นฝนตกครับผมอยู่ในร่ม
นะ ไอจงเอเนจีไม่
อุ้ยขอบคุณครับ
ซื้อข้าวซื้ออะไรครับ
ไม่เลอะ ทำไม เลอะจัง
เลอะไม่ถึงหนูเหรอ
ไปคุกอะไรมาครับวันนี้มอมแมมจัง
ไม่เลอะนะ
เลอะครับเห็นเลอะแขนซ้ายแล้วก็หน้า
มัน เป็นแผล อีกแล้ว
เป็นอะไรครับไปทำอะไรมาครับ
รถชนครับ
อืม
มอมแมม เขาบอกว่าหนูมอมแมม
ที่แบบ มาช้าคือเปลี่ยนงานครับย้ายงานมามาเป็นช่างยนต์แล้วครับ
โอ้โห วันนี้ เป็นเป็นช่างยนต์แล้วใช่ไหมคะ
จะเป็นเด็กฝึกงานครับตอนนี้
เก่งจังเลยทำหลายอย่าง
ชีวิตต้องสู้ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ ฝึกงานวันแรกก็ งงดีครับ
งง
ใช่ครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
แต่ทำได้ใช่ไหม
ผมทำโรง ทำโรงงานเย็บผ้ามาครับ
อ๋อ แต่แต่แต่ว่าก็โอเคดีใช่ไหมคะ
ก็ได้อยู่มั้งครับไม่รู้ว่าวันแรก
แบบเพื่อนที่ทำงานก็โอเคด้วยใช่ไหม
มีอยู่คนเดียวครับ อยู่ข้างในครับลองเข้าไปคุย ตู้เล็กครับเข้าตู้เล็ก
โอ้ย โอ้ย
คุณครับเข้ามาได้ไงนี่
เอ้ยน้องเอ้ยเพื่อนเหรอนาย อ้าว เป็นอะไรกันครับ
ครับ
คุยกันเลยครับผมคุยกันเลยครับ
พี่พี่สาวสวัสดีครับ
ครับ
เป็นเป็นเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหมครับ อยู่อยู่อยู่หรือเปล่าครับคุณ
ผมไปสูดอากาศไปนะครับผม
คุณผู้หญิงอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่
คือ ขออนุญาตมาแนะนำอู่ให้รู้จักครับรบรบรบกวน
เอ้ยแนะนำหู
มามานี่หน่อยได้ไหมครับ นี่นี่นี่ครับอันนี้คือสูตรสูตรของทางร้านเราครับ บนบนบนกำแพงครับอันนี้คือสูตรรถทั้งหมดเลย
อ๋อ
ก็จะเป็นอ่าอ่าก็จะมีแถวแถวแรกอะครับก็จะเป็น
อ่ะฮะ อ่ะฮะอ่ะฮะโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับ อันนี้อันนี้อันนี้มาศึกษาศึกษางานศึกษารถโรงงานจริงหรือเปล่าครับนี่
เขามาติดต่อครับหัวหน้าหัวหน้าช่างครับเขาติดต่อ
ไม่ได้มาศึกษา
โอ้โหพูดยังไม่ทันจบเลยครับเขาบอกเข้าใจแล้วแล้วก็วิ่งออกเลยครับ
อ้าว
เข้าใจแล้วไง
ยังไม่ทันอธิบายความเป็นมาของ
ครับ
อืม
บริษัทเราเลยครับ
ครับหัวหน้า หัวหน้าคุยเลยครับ
<laughs>
คุณคุณผู้ชายครับเรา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 เข้าไปด้วยกันดีไหมครับเผื่อคุณผู้หญิงเขานี่ครับไม่เชื่อเป็นอู่
คุณผู้ชายแล้วผมเป็นลูกน้องคุณครับคุณเป็นหัวหน้าที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ คุณลืมเหรอครับ
โอเคครับ งั้นตามเสมา
อ๋อครับ
ตามสี
ตามตามเสมาเลยครับตามเสมาเลย
สี
ใช่ครับก็คือ ไออู่เนี้ยจุดเริ่มต้นเนี่ย มันมีแค่เสกับ กับกับใครนะ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเต้
ชื่ออะไรนะครับ
เต้
ใช่ครับก็ตอนแรกอ่ะมีอู่อู่เนี้ยที่ทำขึ้นมาก็จะมีแค่เส
เปิดวิปเปอร์ด้วย
กับคนชื่อเต้นี่แหละใช่ครับที่ร่วมกันสร้างฝ่าฟันนะครับเอาง่ายๆอะฝ่าฟันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ฝ่าฟันกว่าจะมีอู่หลังนี้ได้ครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในในในเมืองในในเมืองนี้ไม่มีอู่ไหนดีเท่าเราแล้วครับ สนใจมาใช้บริการได้นะครับพี่พี่สาวก็ทั้งบริษัทก็มีอยู่สองคนเนี่ยครับพี่ ที่เหลือเขาลาออกกันหมดแล้วครับงานมันหนักไปครับ อันนี้อัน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 นี้พี่สาวเป็นตะคริวใช่ไหม พี่พี่สาวอยู่หรือเปล่าครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเครื่องเครื่องยนต์ของเราครับประแจครับ พี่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 คุณผู้หญิงมาดูงานเนี่ยครับศึกษาครับเผื่อจะไว้ใจอู่เราครับ นี่ครับแล้วก็
จะมาใช้บริการเราจะศึกษาอยู่ทำไมเนี่ย
อันนี้อู่เราต้องบอกก่อนครับว่าใส่ใจในชีวิตทุกคนเลยคือชีวิตใครที่ไม่รู้ครับบนบนหัวของเสเลย นี่ เรามีบริการให้ทุกรูปแบบเลยครับ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ คนที่ชื่อเต้เขาเป็นคนตั้งครับ ชื่อรถ
เต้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 คืออะไรเต้
ชื่อชีต้า
เต้เต้น้อง
ครับ
เอ้า
ว่าไงครับ ผมเอารถไปลองครับ
อ่าฮ่า
เต้
นี่เร็ว คุยอะไรกับเขาบ้างครับเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้ย พี่ เขาเป็นเพื่อนพี่เหรอเป็นน้องพี่ใช่ไหม
มันเป็นลูกพี่ครับ
เป็นลูกพี่
ตอนนี้
โอเค
ใช่ครับ
อ่า
วันนี้มา
ดีแล้วเนาะมีเพื่อนเล่น
แวะมาเอาข้าวแล้วก็ เดี๋ยวจะไปนะครับ
โอเคครับ
พอดีว่า เขา แก๊งเขาเช็คชื่ออะไรไม่รู้ทุกชั่วโมงเลย
อืม
กลัวคนหนีครับ
แก๊งหมายถึงแก๊งพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับแก๊งคนอื่นไปยืนดูเฉยๆครับ
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
พอไหมครับข้าว
โอเคอยู่ครับได้อยู่ อะไรนะถามว่าอะไรนะ
ถาม <laughs> ถามว่าพอไหมที่ให้ไปอยากได้เพิ่มไหม
นี่สกายอยู่ไหนเนี่ย
พอครับผมสบายมากกิน ได้เหมือนเดิม
อืม ไปพัก ไป ไปพักไหม
หึ
ไปไป
อะไรครับ
ไปไป ไปแล้วไหม
ไปไหนครับ
ไป
ได้ครับได้ได้ได้
ไปพัก
แต่รอเขาเอารถมาก็ได้ครับ
นี่ไงขับรถหนูไปก็ได้
เอ๊ะ เอาแล้วกลับไงครับ
เอาไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา
อืม เรียกเขาว่ามันเลยเหรอครับ
ฮะไม่ใช่หมายถึงว่าเดี๋ยวหนูก็ เดี๋ยวหนูก็อันนี้ ไปอยู่ที่ใกล้
อ๋อ อืม โอเคครับ
ๆครับ คิดถึง รู้ไหม
ไม่ค่อยได้ยิน
รู้ไหมคิดถึง
เหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ในหู
หึ อะไร
ไหนลองพูดใหม่ครับ
คิดถึงนะคะ
ได้ยินไม่ชัดเลยหูเป็นอะไรวะเนี่ย
คิดถึงคิดถึง
หูเป็นอะไร
โหเป็นอะไร
หนึ่งนะ
บอกว่าคิดถึงได้ยินไหม
อืม
หึ
ไม่ได้ครับผม เป็นลูก
ทำไม นายพล
มีพ่อมีแม่จะมาบอกคิดถึงคนอื่นได้ไง
อะไร ก็
แล้ว
มันก็ได้หรือเปล่า
เขารู้ไหมเนี่ยเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เขารู้เขารู้ตลอดแหละ
แล้วทำไมถึงรีบบอกเขาครับ
หืม
ทำไมถึงรีบบอกเขาอะ
บอกว่า
บอกว่าคุยกับใครอ๋อยังไม่ได้บอกนี่ใช่ไหม
ไม่ หนูก็บอกเขาว่าหนูมีคนคุย
อืม
ใช่ไม่ได้บอกว่าคุยกับใครไม่เคยบอกใครเลยว่าคุยกับใคร
อ๋อ
ใช่ เขารู้เองถูก ก็มีแค่คนที่ จำได้ไหมวันแรก วันแรกที่เจอกันแล้วก็คนนั้นเขาเป็นเขาเป็นหมามีไงแล้วเขาก็ เขารู้จักพี่ด้วยใช่คนนั้นเขาก็รู้แล้วเขาก็ไม่เคยบอกใครเลย
อืม
หนูก็ไม่เคยบอกใคร
โอเคครับไปส่งหนะครับ
ได้ครับ เอ้ย ใช่บอกว่าเราคนเดียวดีแต่ ส่งที่ไหนดี
ส่ง ส่งที่กาลาดนี้ดีกว่าครับ
เขาง่วงมากเลยนะ
เอ้ยอันนี้มันเรือครับอันนั้นมันกาลาดเรือ อะไรพี่พาวก็ได้
โอเค
เอ้ย ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ขอบคุณครับ
ค่ะไว้เจอกันนะ
อะไรนะครับ
ไว้เจอกันนะครับ
อือหือ
อือหือ ไปติดข่าวนี้จากใครมา
ทำไมครับก็ ปกตินะ
ฮะไม่หนูค้างเหรอ ครับไว้เจอกันนะครับ
เป็นอะไรป่ะครับเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไร
ดูแปลก
คิดถึงไงคิดถึง
ๆอืม
เมื่อกี้ไม่หนูค้างเหรอ
ไม่ได้
ทำไม ไม่รู้อะคิดถึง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  โอ๊ย เอ้ยขับรถชนได้ไงเสียเนี่ยเสียหมดเลย แล้วทำไมมันคือก็ปกติอะไรเหรอ